จะไปรู้แพ้รู้ชนะได้ยังไงต้องมีคู่ชก คิ้วแตกก็มีฟันร่วงก็มีหูฉีกก็มี หัวแตกก็มี ต้องมีคู่ชกถึงจะรู้แพ้รู้ชนะ ถ้าไม่มีคู่ชกใครจะไปให้คะแนนให้ อันนี้ก็เช่นกันถ้าเวทนาไม่เกิดขึ้นเราจะไปสู้กับอะไร เจ็บหลังปวดฟันเอว อันนี้ก็คู่ชกของเราเดิน ไปมากก็ไม่ได้ก็ต้องไปน้อย สู้ไป ไม่วันใดวันหนึ่งก็ถึงละจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจว่าเราไม่ยอมแพ้ ท้อแต่เราไม่ถอย ดันลูกเดียวเอาใจอย่างเดียว เป็นเครื่องวัด ท่านบัญญัติธรรมวินัยไว้ว่า มโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนวายาทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ใจของเราให้ใจเราถึงแล้วสุดยอด ยกโป้ให้ตัวเองเลย ถ้าใจเราไม่ถึงแล้วท้อถอยอันนี้ไม่ถึง อันนี้อยู่ที่ใจของเราเพราะฉะนั้นแล้วหลวงตาขอฝากไว้จะทำอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ใจของเราถ้าใจเราถึงแล้วถึงแน่นอน แต่คิดว่าถ้ามันจะดับก็ให้มันดับข้างถนนไปเลยเรากับพระนักปฏิบัติ เราบวชมาตอนแก่บวชมาแล้วเราปฏิบัติ เราไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้เรียนทางพระปริยัติเพราะหูไม่ดีจะไปเรียนหนังสือก็หูไม่ดีเวลาครูบาอาจารย์ท่านให้ความสอนเราก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วไปสร้างความลำบากให้แก่ท่านก็เลยหันออกมาประพฤติปฏิบัติ บวชตอนแก่บวชมากเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุ75ย่างเข้านี่ก็ถึงวันที่9เดือนพฤษภาคมนี้ก็75เต็มพอดียังไม่กี่วัน พรรษามากเท่าไหร่ยังเป็นผู้ใหม่อยู่ได้13พรรษาเป็นผู้ใหม่ละอายครูบาอาจารย์ท่านผู้พรรษามาก แต่แล้วก็บวชมาแล้วก็เป็น ตอนเป็นฆราวาส เป็นนักรบกองทัพไทยมารบอยู่ที่ไหนมารบอยู่ประเทศลาว1 ปีได้รับเหรียญพิทักษ์สิริชนอันนี้ก็แสดงว่าสุดยอดนะ กลับมาบวชตอนแก่ มาเป็นนักรบกองทัพธรรมสู้กับกิเลสไม่มีตัวตนรบยากด้วยนะ แต่เราก็สู้เรารู้แล้วเราเห็น เราไม่ปฏิบัติไปมันก็จะเห็นเองของมัน ขัดเกลาออกไปให้หมด ก่อนจะออกจากธุดงค์ก่อนจะออกธุดงค์ กล่าวคำสมณะอธิษฐานธุดงควัตรมีอยู่6 ข้อ 1รองเท้าไม่ใส่อันนี้ตลอดชีวิต ทำไมไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวหลวงตาจะอธิบายให้ฟัง 2ปัจจัยไม่รับคือไม่เอาเงิน 3ยาไม่นั่งไม่นั่งคือไม่ขี่รถ 4สันอาสนะเดียวคือฉันเช้าแล้วก็จบฉันมื้อเดียว 5นอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งไม่มีผ้าห่มไม่มีเต็นท์ไม่มีหมอน โอกองไตรจีวรบริขาร8อย่างนี้ ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจานี้ไม่ได้ขอให้แม่เปลี่ยนไปวันนี้ก็ต่อหน้าพระพุทธรูปด้วยต่อหน้าญาติโยมที่มาในวันนี้ด้วย ขอให้มีอันเปลี่ยนไปหนึ่งเดินตามถนนไว้รถชนรักษาสัจจานี้ไม่ได้สองขอให้เสือกัดถ้าไปอยู่ในป่าในภูในเขาสามขอให้หมากัด จะเป็นหมาป่าก็ดีหมาบ้านก็ดี สี่ขอให้งูกัดจะเป็นงูจงอางงูอะไรก็แล้วแต่ให้มันกัดซะ วันนั้นงูเห่าลอยเข้าไปเลื้อยเข้าไปหา ดู โอ้กลางวันด้วย ถ้าไม่มีสุริยาก็ไม่รู้จะว่ายังไง หลวงตานอนวันนั้นปวดเอวไปถึงที่พักกันนอนสุริยานั่ง ดูโทรศัพท์อยู่ใต้เท้าหลวงตางูเห่าเลื้อยเข้าไป ไปถึงสุริยาข้างหน้าเอาอ้าวไปไกลกลางวัน ท่านก็พบหน้าไป ไปนี้ไปแล้วก็หันข้างให้แล้วก็ลอยเลื้อยเข้าไป ในห้อง ถามสุริยางูอะไรงูสิง โอ้ตัวใหญ่ไหม แล้วว่าใหญ่กว่านี้สักหน่อยหนึ่งยาวประมาณสักเมตรหนึ่ง แล้วก็ไปในห้องตาบอกว่าเอาผ้านี้ไปเคาะให้ ท่านออกไป มันไปให้พรท่าน ตาคิด ผ้านี้ก็ว่าให้พรนะเคาะ ท่านว่ามันเข้าไป ในตู้ในอะไรเนาะมันอยู่ในนั่นแหละในห้อง ก็เลยไปเลือกเรื่อง มาค้นหาดูแล้วก็ เลย ท่านก็ออกไปว่า อาสากู้ภัยเนาะทางไป อันนี้ ท่านมาชมบารมีต่างที่ว่านอนอยู่เจ็บพันเอวท่านมาดูว่าเจ็บมากไหมท่านจะมาถามนั่นแหละ ขออนุโมทนาบุญให้ท่านท่านก็ไป แม้แต่งูก็ยังมาชมบารมีท่านตาคือว่า ร้อน ท่านก็มาชม พระอยู่วัดก็อยู่ไม่ได้ร้อนก็ออกมาชมบารมีญาติโยมก็เช่นกันคนแก่คนชราคนร้องคนป่วยโอ้ย แดดร้อนนั้นก็มานั่งรอฝนตกท่านก็มานั่งรอบุญบารมีอย่างวันนี้แหละเราไม่ได้จ้างไม่ได้บอกแต่ท่านมาด้วยศรัทธา ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเด้อสาธุ ทำไมไม่ใส่รองเท้า หนึ่งขอให้รถชนเนาะแต่รักษาไม่ได้สัจจานี้สองขอให้เสือกัดสามขอให้งูกัดสี่ขอให้หมากัดห้าขอให้ตะขาบกัดเนี่ยอย่าง รักษาไม่ได้ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจานี้ไว้ได้ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า หลวงตาปรารถนามีอะไรบ้าง หนึ่งทานบารมี สองศีลบารมี สามเนกขัมมบารมี สี่ปัญญาบารมี ห้าวิริยะบารมี หกขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมี แปดอธิษฐานบารมี เก้าเมตตาบารมี 10อุเบกขาบารมี 10ประการนี้จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ถ้าหลวงตารักษาสัจจะไว้ได้ บุญกุศล10ประการนี้เกิดขึ้นแน่นอน 100% ถ้าเดินไปถึงนครพนม บุญ10ประการนี้เกิดขึ้นแน่นอน ก็ได้เอามาแจกญาติแจกโยมคนนี้เล็กน้อย ภายหลังหลวงตาจะเอาบุญกุศลมาแจกให้ หลวงตาจะเอาบุญมาแจกให้ บางคนถามว่าหลวงตาทำไมไม่ใส่รองเท้า หลวงตาเห็นว่าเกิดมา เรามาตัวเปล่าแล้วไม่ได้แบกรองเท้ามาด้วย ทั้งหญิงทั้งชายแก้ผ้ามาด้วย มีใครบ้างไหมที่ถือรองเท้ามายกมือขึ้นลองดูสิ นายกถือรองเท้ามาไหมเกิดมา กำนันถือรองเท้ามาไหม ไม่ได้ถือมา มาก็มาตัวเปล่า ทั้งหญิงทั้งชายแก้ผ้ามาด้วย ไปก็ไปตัวเปล่า เอาอะไรไปได้บ้างไหม เอาของเงินทองไร่นาตาข้าวรถลามาช้าง บ้านเรือนหลังใหญ่ๆเงินฝากธนาคารหลายล้าน เอาไปได้ไหม เอาไปติดตัวไม่ได้ ทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมด ยังมีชีวิตอยู่ดิ้นรนขวนขวายอยากได้ แต่ตายไปแล้วว่างเปล่าไม่มี เอาอะไรไปไม่ได้ คนตายไปแล้วแบมือบอกว่าไม่มีอะไร เกิดมามาตามกรรม เด็กเกิดมากรรมมา เขามาตามกรรมของเขา เวลาตายไปแล้วแบมือ สิ้นลมหายใจแล้วแบมือออก ไม่มีอะไรในโลกนี้ เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง มีเงินหลายล้าน มีวัวมีควาย มีไร่นาตาข้าวรถลามาช้าง บ้านเรือนหลังใหญ่ๆเอาไปไม่ได้ ทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเลย ก็ตายลักษณะนี้ก็เลยไม่ใช้ บอกตัวเองว่าลูกเอ๋ย เราเกิดมาแล้วเป็นคนจน เราไม่ได้ถือรองเท้ามาเรา